สวัสดีครับ ผม SIR.BLACKZINGTAN นะวันนี้ผมจะพูด อะไรเรื่อยเปื่อยวันเนี้ย ไม่รู้จะพูดอะไร ผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันใกล้แล้วล่ะ ทุกคนใกล้สอบแล้วใช่ไหมล่ะ ผมเพิ่งจะสอบไปเมื่อวานนี้ สอบวันสุดท้ายอะแหละ สอบเสร็จแล้ว ไม่รู้จะทำอะไร แต่ ใน <laughs> ไม่แน่ก็วันหยุดอาจจะ cast เกมนะแต่ว่า คนที่สำหรับสอบนะ ขอให้สอบผ่าน ผมก็ไม่เข้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม วิธีเนี่ยไอตอนสอบผมไปนั่งในห้องสอบใช่ไหม ผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้คนข้างหลังผมอ่ะกับข้างหน้าผมอ่ะ ทำไมมันถึงมั่วข้อสอบกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะกับครอบครัวเขา หรือว่าเขาไม่พอใจในสิ่งอะไรนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนก็เลิกเรียน ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาต้องอะไรมากมายนะ เรียนเรียนไปเถอะก็จบแล้วจ้าม.3แล้ว ผมก็ไม่เข้าใจข้างหน้าผมแม่งก็มั่ว ข้างหลังผมแม่งก็มั่ว แม่งมั่วกันหมดเลย ผมก็ไม่เข้าใจ ผมว่าเชื่อหลายๆคนในห้องสอบอาจจะมีคนมั่วมั้งนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันต้องมั่ว ผมก็ไม่เข้าใจนะ ใครเข้าใจอธิบายผมด้วยนะทำไมมันต้องมั่ว ใต้คลิปอะ แล้วก็ ขอให้ทุกคนสอบผ่านนะสำหรับที่รักคนรักพ่อแม่นะผมขอให้มันสอบผ่านทุกวิชา สอบผ่านทุกวิชาเลยนะ เอาให้เกรดเฉลี่ยดีๆด้วย นะ ขอให้สอบผ่านทุกวิชาเกรดเฉลี่ยดีๆ แล้วเมื่อวานผมอะเจอเพื่อนผมนะ มันในเนี่ยอะไรวะ มันโดนใบลูกเสือ ลูกเสือมันไม่ผ่าน ผมก็ไม่เข้าใจนะ เขาบอกว่าปลอมลายเซ็นนะ แล้วเพื่อนผมยังไม่ได้ปลอมลายเซ็นเลย ทำไม เพื่อนผมผิดเหรอ เพราะเพื่อนผมไม่ได้ปลอมลายเซ็น แล้วหาเพื่อนผมว่าปลอมลายเซ็นนะ ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ ถ้าเขาบอกวันที่27เนี่ย เพราะผมจะไปนี่ทัศนศึกษา เขาจะพาไปที่เมืองโบราณ จังหวัดอะไรวะ จำไม่ได้ละ แล้วขอว่า ผมก็ไม่เข้าใจนะ แต่นี่เจ็บเขาบอกจะประกาศลูกเสือใครผ่านไม่ผ่าน ผมว่า เอ้า แล้วถ้าคุณเอาใบมาคืน แล้ว เพื่อนผมจะผ่านไหม อย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ ทำไม สำหรับคนที่กำลังสอบขอให้สอบผ่านนะเถอะ ใช่ ขอให้สอบผ่านนะ โอเค บ๊ายบาย ขอให้สอบ